สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนยางเราอยู่สวนยางค่ะเทิงผู้ค่ะพี่น้อง ใส่ชุดตั้งสี่นี่บ่ได้ว่าสุดมาแต่มาสวนยางเลยค่ะบ่ได้ตั้งว่ามาสวนยางมาล่ำกับพี่น้อง มาล่ำงานอยู่ไกลๆสวนยางหมอแคนมาแล้ว
นี่ครับ
เข้ามาล่ำอยู่ไกลๆสวนยางเลยค่ะวันนี้ก็เลยถือโอกาสมา
แวะมาเบิ่งได้ยินข่าวว่ายางขึ้น
แวะมา จ้าแวะมาสวนยาง
เออ
มาเบิงสวนยาง อันนี้สวนเจ้าของเลยค่ะนี่สวนยางของหมอลำเอง
4 โลร้อยพะนะ
หมอลำสุพิษเป็นคนสวนกับพี่น้องเป็นคนขาโด่งแน่จักหน่อย เฮ็ดมันก็อยู่นี่เฮ็ดอ้อยก็อยู่นี่ปีนี้เฮ็ดสวนยางค่ะกรีดยางได้ข่าวว่ายางราคาแพง
ครับ25 บาทบวก
25 บาทบวกบวกบวก
ครับ
นั่นขั้นได้ยินข่าวว่ามันขึ้นจังสิกะเดือนหน้าเจอกัน
สิ้นเดือน
<laughs> สิไม่อ่ะบัดนี้เฮาฮอดสวนแล้วบัดนี้เฮาบ่ให้เสียเวลากับพี่น้องล่ำใส่แค่ให้พี่น้องฟังซะก่อน อันก่อนสิย่างไปส้มแต่ละต้นว่า ต้นใด ลวดหัดแล้วก็ค่ายลวดออก เตรียมฤดูลงสวนยางกรีดสวนยางกรีดยางค่ะ ฟังเด้อปวงส้นเสืออีสานเฮาพี่น้องเก่าอย่าได้ไหลละถิ่มของเข้าเหตุเดิม ปูแปลงไว้ประเพณีต่อสืบจากเหตุเบืองเมืองบ้านตั้งแต่ลาง ย่านแต่ของโบราณสิเสื่อมสูญเสียสิ้น หายสูญเสียงเมิดไปหอดนักปราชญ์คนผู้ฉลาดหูมีหน่อยบ่หลาย ตายลงไปก็เลยจ้อยบ่ค่อยหาเอื้อนอาวไผสิเศร้าเสือบคนแปลงพื้นภาคนิทาน ปางก้อนพุ่นมีตั้งแต่ก่อนสารเป็นความพญา บ่าวสาวประสงค์เย้ยเดี๋ยวนี้เสยเศร้าไว้ไล่วางมินประมาทถือว่าของผู้เฒ่าความเบาเก่าสมัย เศร้านิยมเลิกใส่เหตุเก่าของหลังลืมประเพณี พ่อแม่เฮาเดิมพูน ไป ป้อนค่ะ นางคานเขาพวกเขาเตยเลยลวงนางคานเขาพวกเขาเตยเลยลวงหอมกินดวงดอกไม้ผู้มาละเต่าใสดังสร้างเสียนเลียนผู้เลียนก่อกลางกีบผู้มีประดับประดอกไม้ผู้มาละบานพองบานบานดอกตาลบานวังปลายห้างมีบานเบยโบกดอกบานแก้มการบานเป็นขันผู้เลียนกันเป็นยมบานเป็นขันผู้เลียนกันเป็นยมซุ่มโมดวงเกตแก้วผู้หอมากลุ่มกินกระดันดันดุมดันดันดุมดันเดินล่วงไปสาลิงเห็นไม่ท้องเทพกานิกา ลิงเห็นไม่ท้องเทพกานิกาบุษบาบังใบ บังใบบ้านเฉยชมไผก็จังมาเที่ยวศอกใส่ละบุษบาบานบางในไผกวงมีดวงดอกมีดอกจะปีดอกซ่อนซ้อนพัวดอกดวงดวงดอกไม้ในป่ามาลาหอมก็จังว่าจอมแพงนางสิงยางเดินเพลินใหญ่พ่อข้าวเลี้ยวเดินไปสะเดียงเดียงเดียงเดียกะเดียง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 ฮึบเดียงเดียกะเดียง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 เจ้าผู้น้อยกำเกียงเดินเลียงแกงแขนน้อยอ่อนแอนน้อยอ่อนแอนกวยแข้งแข้งพี่กะดิกงคูลี่ก่อนกะอ่อนแขนแผ่นปอน บรรยากาศสวนยางค่ะมื้อนี้บรรยากาศดีดีฝนตกมาแล้วใหม่ๆค่ะพี่น้อง ฝนตกแล้วใหม่ๆสวนยางของหมอลำสุพิศเองค่ะพี่น้อง มีประมาณ 2,000 ต้น นี่ค่ะ สวยมากเลยบรรยากาศฝนตกใหม่ๆ